นี่คือทางเข้าน้ำตกตาดใหญ่ เพชรบูรณ์ อีก 2 กิโลถึง ตรงนี้จะเป็นทาง ทางจะเป็นหินลูกรัง แต่ก่อนหน้านี้จะเป็นทางดีทางคอนกรีต ข้างทางจะเป็นไร่ดอกดาวเรืองสวยมาก จริงๆค่ะ เลี้ยวขวา ตรงนี้คือทางลงนะคะ เราจอดรถเรียบร้อยแล้ว เสียงตกดังแรงมากนะเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวต้องดูนิดนึงไม่นาน ทางลงนะคะอู้ดูเสียงน้ำ ดังกึกก้อง